แล้วนะครับ กับขบวนรถด่วนขบวน 75 นะครับ วันนี้ช้า 14 นาทีนะครับกำลังจะผ่านจุดตัดบ้านขาวนะครับ มาดูขบวนได้เลยนะครับ มีคนพา เครื่องกันด้วยนะครับ นะครับ มาดูขบวนได้เลยนะครับ นี่นะครับ ขบวน 75 วันนี้ช้า 14 นาทีนะครับ เร่งมาด้วยความเร็วนะครับ มาแล้วนะครับ ขบวน 75ครับวันนี้
ตอนนี้ ช่างอ้วนกำลังถ่าย รถไฟ75อยู่ครับ นักข่าวอ้วน
มาแล้วครับ เร่งมาด้วยความเร็วสูงนะครับ นี่ขบวน 75นะครับ ดูขบวน 75ขบวนระบบ 75ครับ เราจะถ่ายคลิปเลยบอกกันให้เลยนะครับครับ